สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในหนังสืออ่านออกเขียนได้นะคะ เล่มที่ 2 ซึ่งตอนนี้เราก็เรียนกันมาเกือบที่จะจบเล่มแล้วนะคะ เหลืออีกนิดเดียวนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ในหน้า 104 ค่ะ หน้า 104 เป็นการหัดอ่านและคัดลายมือนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กอ อิ งอ กิง ไม้เอก กิ่ง ตอ อิ งอ ติง ไม้เอก ติ่ง จอ อิ วอ จิว ไม้จัตวา จิ๋ว ตอ อิ วอ ติว ไม้จัตวา ติ๋ว ปอ อิ งอ ปิง ไม้โท ปิ้ง บอ อิ งอ บิง ไม้โท บิ้ง บอ อิ นอ บิน ไม้เอก บิ่น ปอ อิ นอ ปิน ไม้เอก ปิ่น ดอ อิ นอ ดิน ไม้โท ดิ้น บอ อิ นอ บิน ไม้โท บิ้น หลังจากที่นักเรียนอ่านคล่องแล้วนะ อ่านถูกต้องแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาฝึกคัดลายมือในช่องว่างที่เขากำหนดให้นะคะ เขียนตัวหนังสือสวยๆ นะคะ ฝึกให้เป็นนิสัย ฝึกให้คล่องเลยนะคะ เพื่อที่ต่อไปเนี่ยเราจะเขียนตัวหนังสือไม่ว่าเป็นวิชาอะไรนักเรียนก็จะเขียนได้สวยนะคะ คำต่อไปนะคะ ดอ อิ นอ ดิน ไม้โท ดิ้น ตอ อัว ตัว จอ อิ วอ จิว ไม้จัตวา จิ๋ว ตัวจิ๋ว อันนี้เขามีตัวหนังสือแบบลางๆ มาให้นักเรียนก็เติมลงไปนะคะ ให้สวยเหมือนที่เขาให้มาเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้างล่างนะคะ ขออุดอ ขุด ดอ อิ นอ ดิน ขุดดิน บอ อิ นอ บิน ปอ ไอ ไป บินไป สอ ไอ ไส ไม้โท ไส้ ตอ อิ งอ ติง ไม้เอก ติ่ง ไส้ติ่ง กอ อิ งอ กิง ไม้เอก กิ่ง มอ ไอ ไม ไม้โท ไม้ กิ่งไม้ บอ อา บา ไม้โท บ้า บอ อิ นอ บิน ไม้เอก บิ่น ปอ อิ นอ ปิน ไม้เอก ปิ่น ทอ อ งอ ทอง ปิ่นทอง คำต่อไปนะคะ รอ อิ บอ ริบ บอ อิ นอ บิน ไม้โท บิ้น ริบบิ้น ดอ อิ นอ ดิน ไม้โท ดิ้น ปอ ไอ ไป ดิ้นไป มออะนอ มัน ปออิงอ ปิง ไม้โท ปิ้ง มันปิ้ง กออิงอ กิง ไม้โท กิ้ง กออากา ไม้เอก ก่า กิ้งก่า หนึ่งหน้าผ่านไปแล้วนะคะนักเรียน หวังว่านักเรียนทุกคนจะขยันอ่านหนังสือนะคะ หน้าต่อไปนะคะ เขามีคำมาให้แล้วให้นักเรียนเติมตัวอักษรให้มันที่ขาดหายไปเนี่ยค่ะ ให้มันสมบูรณ์นะคะ ซึ่งมีคำที่เขากำหนดให้คือคำว่า กิ้งก่า กินอิ่ม มันปิ้ง น้ำจิ้ม ริบบิ้น กิ่งไม้นะคะ นักเรียนก็มาดูรูปภาพ อันนี้เป็นภาพกิ่งไม้นะคะ ภาพกิ่งไม้ตัวอักษรที่หายไป คือตัวอะไร นักเรียนก็กลับขึ้นมาดูนะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจขึ้นมาดูคำว่ากิ่งไม้ แล้วนักเรียนก็มาดูว่าตัวอะไรที่ขาดหายไปนะคะ เรียนก็เติมลงไปนะคะ ต่อไป ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 นี้ นักเรียนหลายคนชอบมากเลยนะคะ ไปกินหมูกระทะก็ต้องมีน้ำจิ้มนะคะคำว่าน้ำจิ้มอยู่ข้างบนนะคะ ตัวไหนที่ขาดหายไปนักเรียนก็เอามาเติมนะคะ ให้เป็นคำว่าน้ำจิ้ม ต่อไปข้อที่ 3 เป็นรูปของมันนะคะ มันปิ้งเรากลับไปดูมันปิ้งคือคำไหนนะคะ คือคำนี้นะคะ ตัวไหนที่ขาดหายไปนักเรียนก็เอามาเติมนะคะ เติมให้เรียบร้อย ให้สมบูรณ์ให้อ่านได้ว่ามันปิ้งนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เด็กชายคนนี้ทานอาหารหมดเกลี้ยงเลย แสดงว่าเขาก็เป็นคนที่ตอนนี้กินอิ่มใช่ไหมคะ กินหมดไปแล้วกินอิ่มนะคะคำที่อ่านว่ากินอิ่มคือคำนี้นะคะ ตัวไหนที่มันขาดหายไปที่เขาขีดไว้นะคะ นักเรียนก็ไปดูขึ้นไปดูกลับไปดูนะคะ แล้วเติมให้สมบูรณ์นะคะ กินอิ่ม ต่อไปเป็นภาพของกิ้งก่านะคะ กิ้งก่าคำที่อ่านว่ากิ้งก่าคือข้างบนนะคะ กิ้งก่าตัวไหนที่ขาดหายไปนักเรียนก็เติมให้เรียบร้อยนะคะ กิ้งก่า ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 6คำว่าริบบิ้นนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเขามีลูกศรชี้ให้ถามว่าอันนี้คืออะไรนะคะ คือริบบิ้นคำที่เขียนถูกต้องอยู่ข้างบนคือริบบิ้นนะคะ แล้วมาดูตัวข้างล่าง พยัญชนะตัวไหนหายไปนักเรียนก็เติมนะคะ ข้อต่อไป เขาให้คำมานะคะ แล้วให้นักเรียนเอามาเติมลงในช่องว่าง เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง ให้ได้ใจความนะคะคำที่เขากำหนดให้มีคำว่า ปิ่น บิ้น กิ้ง ปิ้ง แล้วก็คำว่าอิ่มนะคะ มีอยู่5คำ มีให้เราเติมอยู่5ข้อ เธอกินข้าว ใช้คำว่ากินข้าวก็ต้องอิ่มใช่ไหมคะ เธอกินข้าวอิ่มหรือยังนะคะ ต่อไปมาลีจะเอามาปักผม เอามาปักผมก็คือปิ่นนะคะ เอาปิ่นมาปักผมนะคะ ต่อไปเอาริบ ข้อที่3นะคะ เอาริบบิ้นนะคะ เอาริบบิ้นคือตัวนี้นะคะ มาผูกผมสิ ต่อไปข้อที่4 ดูก่าตัวนี้สิ ดูกิ้งก่าตัวนี้สิ ต่อไปมาลีจะซื้อมันปิ้งนะคะ คือตัวนี้นะคะ ต่อไป ข้อต่อไป มีคำว่า กิ่ง จิ๋ว จิ้ม ดิ้น แล้วก็ปิ้งนะคะ เลือกเอามาเติมให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่1 เขาจะเอาไม้ฟัน คำที่ถูกต้องก็คือคำว่าจิ้มนะคะ ต่อไประวังไม้จะหัก ระวังกิ่งไม้จะหัก ข้อที่3 หมอจะฉีดยา อย่าดิ้นนะ ต่อไปข้อที่4 แม่กำลังปลาในเตากำลังอะไรคะ แม่กำลังปิ้งปลาในเตา ต่อไปข้อที่4 ข้อที่5 ตุ๊กตาตัวนี้ตัว ตุ๊กตาตัวนี้ตัวมันเล็กเขาเรียกว่าตัวจิ๋วนะคะ จออิวอจิวไม่จัตวาจิ๋ว นิดเดียวนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วิชาภาษาไทยนะคะ ถ้าตั้งใจแล้วก็พยายาม ครูคิดว่านักเรียนทำได้ทุกคนนะคะ วันนี้2หน้านะคะทำให้สวยงามนะ ให้เรียบร้อยตั้งใจทำนะคะ นักเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ